เดี๋ยวมันจะเข้าตานะ
หลับตาหลับตา ตา
ไม่ต้องเงย
มันคิดว่าเป็น
ค่อยๆค่อย ลาดหัวเลย
ตอนแรกจะแกล้งแม่กลายเป็นแม่เซอร์ไพรส์เราอ่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ จะพาป๊ากับแม่ไปสปาเกลือ ครั้งแรกกับการแช่เท้า แกก็บอกว่ามันคืออะไรเออแล้วทำไมไม่เห็นเคยชวน แกยังไม่เข้าใจนะ แกยังคิดว่าเอ๊ะ มีนวดผ่อนคลายหรือเปล่า <laughs> ส่วนแม่เนี่ยก็เคยเห็นแล้วที่เบสเคยทำรายการก่อนหน้านี้ที่สำคัญนะ จะพาอาร์ตี้ไปด้วย เดี๋ยวไปดูกันว่าจะกรี๊ดกราดวีดไว้สนุกขนาดไหน
ไปแค่นี้
ไปชมค่ะ ไปค่ะ แม่เคยไปสปาเกลือยัง
ยัง
เคยเห็นคลิปแล้วใช่ไหม
เคยเห็น
แม่เขามีแช่ตัวด้วยนะ แม่สนใจแช่ตัวไหม
โอ้แช่ทั้งตัวเลยเหรอ
ใช่ใช่แช่ทั้งตัวเลยมี
มีเหรอ
เออ
น่าสน
ต้องลองนะแม่
เออ
เอาไหม
น่าสนน่าสน
ก็ให้ป๊าน่ะแช่ขา แม่ก็แช่ตัว เข้าไปเข้าไป
ถึงแล้ว
มาถึงแล้วทุกคน ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่กุณภาสปาแล้วตั้งใจว่าจะพาป๊ากับแม่เนี่ยมาสปาเกลือ แล้วก็คิดว่าจะให้แค่แช่เท้านะ เออ แต่ว่าแม่เนี่ยได้คุยกันแล้ว แม่ก็เลยจะแช่ทั้งตัว พอป๊ามา Monster kill. Kill. ป๊าได้คุยกับพี่ตาแล้วนะคะป๊าก็เลยอยากจะลองทั้งตัวเหมือนกัน นี่ค่ะมาถึงจะต้องนุ่งผ้าแบบนี้นะ แล้วก็สระผมนะคะ เขามีอะไรให้แม่ อันนี้ยาสระอันนี้ครีมอาบน้ำ
ที่อาบน้ำ
แล้วก็มีดอกเกลือเหรอ เออ
ค่อยๆค่อยๆลาดหัวเลย
ร้อนหัวด้วยใช่ปะน้ำแช่ร้อนกว่านี้
แต่น้ำแช่จะร้อนกว่านี้ก็ให้ปรับอุณหภูมิก่อน
อุ้ย
โอ้ย
ตอนนี้ป้ากำลังปรับอุณหภูมินะคะ แล้วก็ดูแม่จะทนกับอุณหภูมิร้อนนะคะ อาร์ตี้งอแงมากดูหน้าสิเขาอยากลงอ่าง
ให้ลองแช่เท้าก่อนถ้าแช่
ได้อยากใช้กับมา
ได้แต่ว่าให้แช่เท้าก่อน ให้แช่เท้าลองดูก่อน โอเคไหม เตรียมตัวไปนั่งรอไปนั่งรอเลย ห้ามลุกขึ้นมาจากเก้าอี้นั่งรอ
ครั้งแรกของการสปา
เออ ต้องลงสครับดอกเกลือก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยตามด้วยอันนี้ อันนี้คืออะไรนะคะ ลืมอ๋อเป็นผงโคลนสมุนไพรนี่นะคะป้าก็ขัดแรงไม่ได้ต้องขัดเบาๆใช่
ไทยโคนสมุนไพรใช่ เออคนแค่ลูบลูบลูบเฉยๆเบาๆปั๊บ
เหรอโอ้
หน้าเขาทำแรง
ไปค่ะ
จัดเลย
ไม่ได้ ฮ่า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  ก็ตอนแรกก็บอกเลยว่าไม่ได้ตั้งใจ
อันนี้ยังไม่ต้องล้างใช่ไหม
ว่าจะแบบขนาดนี้
เขาว่าห้านาทีสิบนาที
ตั้งใจว่าจะให้มาลองแช่น้ำร้อน
แล้วน้ำเขาทำไมมันร้อนดีจังเลยอ่ะเขาบอกว่าเอาไว้อย่างนี้เดี๋ยวค่อยมาล้างทีหลัง
โอเค
เออ
ได้ป๊าป๊ามาม่าจะลงอ่างกันแล้วไป
เนี่ย
ฮ่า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 ต้องฟังนะมีเทคนิคการลงด้วยค่ะ
ถ้าเราลงไปแล้วเรายิ่งดิ้นยิ่งขยับมันจะยิ่งร้อนนะคะ แต่ถ้าเราลงไปแล้วอยู่นิ่งๆก่อนมันจะอยู่ได้
อ้าแม่ลงได้แล้วนะคะ <laughs> ค่อยๆ
ใช่ค่ะ
อ่าป๊าป๊ากำลังจะลง
แล้วค่อยๆสไลด์ลงถ้าเราปรับได้เราค่อยๆเอาเท้าลง
อ่า ป๊านั่งนะคะ แล้วป๊าก็อันนั้นก่อนนะ เอาเท้าขึ้นไว้ข้างบนก่อน
โอ้โห โอ้โห
เออ
โอ้โห
อ่าคุณแม่สนุกสนาน
my god อะไรเนี่ย
ปรับตัวก่อน น้ำที่เปิดใส่ไม่ร้อนใช่ไหมคะ เออป๊าหลบเอา
ร้อนไหมปะ
โอ้โห
คนจะบอกว่าน้ำร้อนมากเลยขนาดเย็น
ถึงช่วงเลยล่ะเนี่ย
<laughs>
จับแบบ
แต่ก็พอทนได้อยู่ ถ้านานมันจะไม่ไหว
เนี่ยคือเรามาลองแล้ว
ขานี่ลงได้ไหม
ลงได้
แม่นิ่งมาก ค่อยๆเลยแม่ ค่อยๆปรับอุณหภูมิแล้วก็เอาขาลง เอาแขนลง
อุ่นๆนะ อุ่น
ฮ่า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 นี่ตอนนี้แม่อยู่ในระดับนี้แล้วนะคะ เอาขาลงแล้วอ่าค่อยๆลงแล้วคุณแม่ร้อนอยู่นะเนี่ย
ๆแช่แล้วก็แช่น้ำอุ่น
ร้อนมากเลย
อุ้ยแม่
มันจะเคย
ทุกคนจะบอกว่าน้ำร้อนมากนะ
ถึงช่วงเลยล่ะเนี่ย
ดูขนาดเบสจับก็แบบอุ
แต่ก็พอทนได้อยู่
้ย อืมโอ้ยปลาเบสทนไม่ได้ <laughs> เบสลงแค่มือยังไม่ไหวเลย
ร้อนร้อนแต่แต่
แม่ลงแล้วแม่นิ่งมากอะ
เพราะว่ามันจะเริ่มเริ่มตัว เนี่ยเริ่มคลาย
นิ่งมาก
มันจะเป็นยุบยิบยุบ
ทุกคนร้อนนะร้อนแบบร้อนจริงๆ
ร้อน
ไม่ได้พูดเล่นเลย แม่ออกมานั่งพักก่อนเออ
เดี๋ยวสักพักหนึ่งเดี๋ยวคุณพ่อเขาค่อยออกมาขึ้นมาพักแล้วก็ดื่มน้ำลงไปเพราะว่าบางทีเหงื่อมันออกเราไม่รู้เราก็ต้องดื่มน้ำไปทดแทน
ค่ะป้าลุกขึ้นมานั่งกับแม่ก่อน
ได้ไหม
ออกมานั่งพักก่อนนะคะดื่มน้ำค่ะ
แล้วค่อยลงใหม่
อันนี้น้ำอะไร
อืม
น้ำอัญชันใบเตยค่ะ
อัญชัน มันตึง
เป็นไงปะ
มันตึงๆ
ตึงตัว
ๆตัวเนี่ย
อ่ะมันเหมือนเลือดลมมันไล่
เหมือนว่าอุณหภูมิร่างกายเรามันไม่ไม่ไม่ปกติไง
เออ
แต่ถ้าร่างกายเรารู้สึกว่าเออโอเคแล้วเราพร้อมที่จะลงก็ลงได้เลย
โอ้ย ตื่นเต้นกว่าป้าก็แม่นี่แหละ แบบว่าลงรอบสองแล้วค่ะ ตอนแรกจะแกล้งแม่กลายเป็นแม่เซอร์ไพรส์เราอ่ะ เออแม่ happy มากอุ้ยแม่ตักลาดได้ด้วยอ่ะดูดี
ว่า เป็นครั้งแรกเราก็เลยแบบ
เราคุยกับป้ากับมาแล้ว เราไปคุยกับเด็กน้อยดีกว่าว่าเขาเป็นยังไงบ้าง happy ไหมยังอยากลงสระเหมือนเดิมไหมไป มาแล้วเป็นยังไงบ้างคะเด็กคนนี้ ดูสภาพเด็ก ชิลขนาดไหนแล้วฟินสุดๆ
ตอนที่เอาลงแรกๆจะรู้สึกว่ามันร้อน แต่พอหลังๆมันก็จะไม่ร้อน
อืม ในที่สุดลูกชายก็ไม่ไหวแล้ว อยากลงมาก โอเค เดี๋ยวพาเขาไปลงกันทุกคน ครับอ่าเอ้ยเป็นยังไงบ้าง อย่าสะบัดอย่าสะบัด เป็นไงบ้าง <laughs> ร้อนไหมพี่เขาจับผมให้แล้ว
เดี๋ยวมันจะเข้าตานะ
หลับตาหลับตา ตา ตา
แล้วก็เงยขึ้นราดเลยนะรอบนี้นะ
ทนไหวเปล่าโอเค
โอเค เดี๋ยวราดให้ให้มันสะอาดก่อนนะ
ถอยหลังไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
ถอยไปเรื่อย นะมาทีนี้น่ะ
ไหวเปล่าจะลงอ่างได้ไหมลงอ่างได้ไหมกระโดด
ขันหนึ่งขันหนึ่ง
โอ้
ไปเลยทีนี้น่ะไป
ย
อาม่าไม่ไหวแล้วเหรอ
อาม่าเหนื่อยแล้ว
อาร์ตี้ลงไป
อาที่ลงแทนอาม่าไงค่อย
ลงฮะ
พี่จะลงยังไง
จนได้
ลงไปเลย
มันก็เอาจนได้เนาะ
โอ้ย
ที่
ตีเอ้ย
ค่อยๆลงค่อยๆ
นั่งลง ลงลูก นั่งลง
ค่อยๆนั่งเฉยๆ
เอาจนได้
นั่งนิ่งๆ
มันคิดว่าเป็นสนุก
ค่อยๆค่อยๆเอาลงน้ำไปเลย
อ่าลงน้ำลง
ตัวเลย
ต้องลงน้ำตัวเห็นไหมไหวไหมเอาดีๆบอกมามะไหวไหม
ขาเนี่ยไหว
เป็น
ขาเนี่ยไหว
แล้วตัว
แต่ตัว ตัวไม่ไหวเลย
ตัวไม่ไหว
เดี๋ยวรอให้ตัวมันชินกัน
ฮ่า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 เป็นยังไงบ้างแม่เออ
เออพอสปามาเหมือนง่วงนอนตอนมันเหมือนวืดวืดขึ้นหัวแล้วก็เป็นมึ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 น
ตัวจะเบาเลย
เออ
แล้วเหมือนอยากจะหลับ
ขาชา
รู้สึกผ่อนคลายอ่ะมี่
ผ่อนคลายมัน
มันมันมันเพลีย
เออ
เออเหมือนมันเพลียเหมือนอยาก
เออ
ที่มันไม่หาย
จะหลับแบบเนี้ยเพราะปกติเราเป็นคนหลับยาก
คือ
ป๊าป๊าเป็นยังไงบ้างไปแช่แล้ว
ระยะหนึ่ง มันร้อนมันเหือมันจะออกมันเหมือนขับอ่ะ
อืม
มันก็ขับร่างกายของเราเราทำให้รู้สึก อ่ามันวูบวูบ
มันสบายขึ้นไหม มันรู้สึกแบบยังไง
มัน มันถามว่าสบายมันก็ยังตอบไม่ได้เพราะว่ามันจะต้องหลังจากนี้ไปสักชั่วโมงหนึ่งอย่างเงี้ยให้มันพักฟื้นแล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวมันก็จะน่าจะเบาแล้วก็อาจจะสบายตัวขึ้น
ดู อืม อื ม
ถ้าปาดูสังเกตนะ
โอเค ก็สำหรับภารกิจวันนี้นะคะ ที่พาป๊ากับแม่มาแช่ตัวเนี่ยก็เรียบร้อยลงแล้ว และก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอบคุณที่ทุกคนติดตามมาก ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย
เป็นไงบ้าง ไม่เป็นไรเลย สบาย ชิลมาก โอ้โห สุดยอดไหนดูซิมัน โอ้โห นี่ไม่ร้อนเหรอเนี่ย
เอามือจุ่มลงไปรู้สึกว่าเย็น รู้สึกว่าร้อน แต่พอทาลงไปรู้สึกว่าเย็น
อืม นอนสบายเลย เออ นอนอย่างนั้นแหละสบาย โอ้กะว่าจะแกล้งเด็กที่ไหนได้
เก่งจังเลย
หักมุม